มันจะมันจะเหมือนกับเอ่อเราตำน้ำพริกละลายแม่น้ำไปหรือเปล่านะคะ ก็อยากจะขอความชัดเจน ต่อมาโครงอันนี้เนี่ยดิฉันคิดว่ามันจะเกินไปสักนิดนึงนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเป็นโปรโตคอลใหม่สำหรับปีนี้หรือเปล่า แล้วก็เอ่อมีเพื่อนหลายคนเนี่ยก็รู้สึกว่าก็ก็ถูกคุกคามเนาะเพราะว่าเอ่อมีมีตำรวจไปรอที่หน้าคอนโดเนี่ยดิฉันคิดว่าคือแหมคอนโดบางทีคือเรายังไม่พาใครไปเลยเนาะแต่ว่าตำรวจไปดักรออันนี้คือดิฉันคิดว่ามัน เอ่อไม่ไม่เหมาะสมนะคะ แล้วก็เอ่อ ดิฉันคิดว่าเพื่อนๆในกรรมาธิการเนี่ยคือเราเราพิจารณางบประมาณอย่างตรงไปตรงมาเนาะก็คือถ้าอันไหนเนี่ยมัน defend ได้นะคะ make sense เราเราให้ผ่านอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าอันไหนเนี่ยคือมันไม่สมเหตุสมผล ดิฉันก็คิดว่าต่อให้ท่านมาเอ่อจากการหรือว่าจะใช้ connection ในการที่จะเข้ามาพูดคุยหรือว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยยังไงเราก็ตัดอยู่ดีนะคะ ก็ขอให้อย่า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 เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะคะ เราทำงานกันอย่างตรงไปตรงมาดีกว่าค่ะ เข้าสู่คำถามนะคะ เอ่อ คำถามแรกนะคะ เอ่อ เอกสารงบประมาณปี หกเก้า นะคะ เอ่อ ดิฉันขอถามของแวะไป หกแปด สักนิดหนึ่งก็คือมีอยู่โครงการหนึ่งนะคะ เอ่อ เป็นโครงการ จัดหากล้องบันทึกภาพและเสียงเช็คติดตัวเจ้าหน้าที่นะคะตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและบุคคลสูญหายจำนวน สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ ห้าร้อย สี่พัน สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบหก ชุดนะคะด้วยวิธี e-bidding แล้ว หลังจากที่ดูแล้วเนี่ยนะคะสเปคกล้องต่างๆก็คือเฉลี่ยแล้วงบประมาณทั้งหมดเนี่ยมัน สี่ร้อยสิบห้า ล้าน เฉลี่ยก็จะตกตัวละประมาณ เก้าพัน บาทเนาะทีนี้เนี่ย ดิฉันก็ไม่ไม่จริงๆคือไม่ไม่ไม่ได้มีโอกาสไปไปเห็นไปเห็นในในร่างนะคะแต่ว่าทีนี้เนี่ยเห็นตำรวจหลายๆท่านเนี่ยคือออกมารีวิวไอ้กล้องตัวเนี้ยว่าว่าว่าเป็นอุปกรณ์ใหม่ พอดูจากดูจากของจริงที่ตำรวจเอามารีวิวเนี่ยก็คือไปไปเช็คราคาแล้วก็ประมาณตกอยู่ที่มัน สามพัน หรือ สี่พัน บาทนะคะอันนี้ก็เข้าใจดีว่าโอเคอาจจะมีการบอกว่าเอ่อมีการซ่อมบำรุง maintenance ต่างๆแล้วราคาก็เลยอาจจะสูงกว่าปกติสักนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าก็อยากอยากจะสอบถามค่ะว่าทำไมถึงเอ่อซื้อราคาที่มัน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 แพงกว่าตลาดนะคะ เกือบเท่าหนึ่งแล้วก็ คำถามที่สองต่อมาเนี่ยคือใน ที โอ อาร์ เนี่ยของโครงการนี้นะคะระบุว่าต้องเป็น ผู้แทนจำหน่ายที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้แทนตามโครงการนี้คือดิฉันไม่ไม่แน่ใจว่าไอ้บรรทัดนี้เนี่ยมันคือการล็อกสเปคให้ให้กับเอ่อให้กับผู้ที่จะเข้ามา ทำโครงการนี้หรือเปล่านะคะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเฉพาะเจาะจงมากเลยแล้วก็ใน ที โอ อาร์ เนี่ย ระบุว่าเคยมีการจัดซื้อไปเมื่อปี หกสองถึงหกสี่ จำนวน หนึ่งแสนสองหมื่น ชุดนะคะบวกบวกมันสอง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าร้อย แล้วก็ ใช้งานเนี่ยอายุเกินห้าปีรอบนี้ซื้ออีกประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน แล้วก็เข้าใจว่าคือมันมันเวียนใช้ห้าปีเนาะแปลว่าอันเนี้ยก็คือจะต้อง ปีหน้าเนี่ยจะต้องหรือหรือปีถัดไปเนี่ยจะต้องมีการซื้อเพิ่มอีก เจ็ดหมื่น ตัวหรือเปล่าคะ อันนี้เป็นโครงการแรกนะคะของปีหกแปดแต่ว่าจะขอถามสักนิดนึงแล้วก็ต่อมาจะเป็นงบประมาณในปีหกเก้านะคะของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เอ่อข้อที่สองก็คือโครงการถวาย ความปลอดภัยพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์นะคะหนึ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนบาท <coughs> ก็เอ่อเห็นในโครงการนี้เนี่ยมีการเช่ารถอยู่จำนวนหลายคันนะคะประมาณสามร้อย สามร้อยสามสิบหกคันคำถามในในในเกี่ยวกับโครงการนี้เนี่ยคือดิฉันเอ่อไม่ได้ไม่ได้ติดขัดอะไรนะคะเข้าใจว่าเป็นภารกิจพันธกิจข้อหนึ่งของท่านด้วยก็คือเอ่อดูแลพระเอ่อพระเจ้าแผ่นดินพระพระมหากษัตริย์พระบรมวงศานุวงศ์นะคะสำคัญกว่าเรื่องอื่นๆก็เอ่ออยากจะทราบว่าเอ่อ ทำไมการอารักขาค่ะถึงเอ่อ มีรถเช่า สามร้อยสามสิบหกคันเนี่ยคือเข้าใจว่ามันเป็นรถเช่าหมดเลยเนาะมันจะมันน่าจะมีค่าประกันอยู่แล้วแต่ว่าเห็นเหมือนว่ามีหนึ่งรายการก็คือประมาณหนึ่งล้านห้าหมื่นบาทเนี่ยมีมีมีเหมือนกับเป็นการทำประกันก็เลยอยากจะสอบถามว่าคือถ้ามันเป็นรถเช่ามันน่าจะมีประกันอยู่แล้วหรือเปล่านะคะทำไมถึงต้องตั้งงบประมาณเพิ่มขึ้นมาเพื่อทำประกันอีกแล้วก็ข้อสองของของโครงการนี้เนี่ยก็คือเงินรางวัลเจ้าหน้าที่อารักขาอีกหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดล้านบาทอันนี้อยากจะสอบถามว่าเอ่อขอขอเป็นความรู้นิดนึงค่ะว่าถ้าถ้าเป็นเจ้าหน้าที่อารักขาเนี่ยคือเอ่อมันจะมีเงินเวรเงินนู่นเงินนี่เนาะทำไมถึงแบบว่าแบบใช้คำว่าเงินรางวัลนะคะแล้วก็เข้าใจว่าคือมันน่าจะเป็นสิ่งที่อยู่ในหน้าที่อยู่แล้วในการในการไปอารักขารักษาความปลอดภัยทำไมถึงแบบว่าตั้งตั้งขึ้นมาเป็นเป็นเงินรางวัลเพิ่มอีกนะคะ เอ่อแล้วก็ต่อมานะคะโครงการที่สามคือ เอ่อ การจัดหาเฮลิคอปเตอร์ ภารกิจบุคคลสำคัญนะคะ ก็เอ่อเอกสารชี้แจงในหน้าหนึ่งร้อยเก้านะคะเผื่อเจ้าหน้าที่ที่จะจดอยู่ ก็ เนื่องจากเข้าไปดูนะคะสำรวจในเว็บของตำรวจกองบินตำรวจเนี่ยก็ได้ได้เห็นแล้วว่าโอเคมีอากาศยานประจำการอยู่ต่างๆเนี่ยคำถามที่อยากจะถามก็คืออยากจะทราบว่าเอ่ออันนี้เนี่ยมีเหตุจำเป็นอะไรนะคะในการที่จะจัดจัดเพิ่มจัดซื้อเพิ่มอีกสอง สองลำแล้วก็คำถามต่อมาก็คือเมื่อดูคำชี้แจงฝั่งขวาเนี่ยระบุว่ามีการ มีการเอ่อเพิ่งเพิ่งเพิ่งตั้งงบประมาณขึ้นมานะคะก็ อยากจะสอบถามว่าไอ ความจำเป็นเร่งด่วนหรือความสำคัญของของของโครงการนี้นะคะ เอ่อ ต่อมานะคะเอ่อคำถามข้อที่สี่คือขอใช้เวลาสักนิดนึงนะคะ คำถามข้อที่สี่ก็คือโครงการอาคารที่ทำการพร้อมอาคารจอดรถและอาคารที่พักอาศัยหกอาคาร สี่พัน กว่าล้านนะคะอันนี้เข้าใจว่าก็มีมีมีการตัดไปบางส่วนแล้วนะคะไม่ ในใน <coughs> ในอนุทีนี้ดิฉันก็อยากจะสอบถามว่า เอ่อตั้งเอาไว้เนี่ยคือประมาณสามร้อยงวดเนาะแต่เบิกจ่ายไปได้เพียงเจ็ดงวดทีนี้เนี่ยเอ่อ ปัจจุบันก็ก่อสร้างได้แค่อาคารจอดรถอาคารเดียวเท่านั้นนะคะแล้วก็ยังมีบางอาคารที่ติดปัญหา อี ไอ เอ แล้วก็มีการเปลี่ยนเปลี่ยนตำแหน่งในการก่อสร้างคำถามก็คืออยากจะสอบถามว่าในระยะเวลาของสัญญาเนี่ยที่เหลืออีกแค่หนึ่งปีสิบวันเนี่ยคิดว่าจะทำโครงการนี้สำเร็จตามกำหนดหรือเปล่าคะแล้วก็อยากจะสอบถามต่อว่าทำไมถึงมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งของอาคารก่อสร้างในในที่ทำการจากแบบที่แต่เดิมแรกนะคะแล้วก็ ความข้อข้อข้อสุดท้ายคือเอ่อ ความคืบหน้าในการในการทำ อี ไอ เอ ที่ที่บอกว่าติดขัดเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็คิดว่าโครงการนี้จะ ประประสบความสำเร็จหรือไม่ <coughs> ข้อห้านะคะเอ่อ รถ เกราะล้อยางใช้ในต่อสู้ทางยุทธวิธีนะคะงบประมาณเก้าร้อยยี่สิบล้านจำนวนสี่สิบหกคัน ในเอกสารชี้แจงหน้าหนึ่งร้อยสิบสามนะคะก็ อันนี้ต้องเอ่อชื่นชมนะคะเพราะว่าสตชเนี่ยเอ่อเล็งเห็นศักยภาพของบริษัทคนไทยเนาะก็จัดซื้อยุทโธปกรณ์กับบริษัทคนไทยด้วยกันโดยโดยใช้บัญชีนวัตกรรมเนี่ยก็เป็นการสนับสนุนผู้ประกอบการไทยนะคะแต่ก็อยากจะสอบถามว่าเอ่อรอบที่แล้วเนี่ยมีการส่งมอบล่าช้าเนื่องจากผู้ผลิตเนี่ยต้องนำเข้าอุปกรณ์อะไหล่จากต่างประเทศซึ่งมีปัญหาในการออกเอกสารในการอนุญาตของกรมการค้าระหว่างประเทศของของประเทศนั้นๆนะคะก็เลยทำให้บางชิ้นส่วนเนี่ยส่งมาไม่ได้ คำถามก็คืออยากจะทราบว่า ความคืบหน้าของในกรณีนี้เนี่ยการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยเป็นเป็นไปเป็นเป็นไปอย่างไรมีความคืบหน้าอย่างไรสุดท้ายแล้วกรมขนส่งของประเทศนั้นเนี่ยเขาได้ตอบกลับมาไหมนะคะแล้วก็ ยังยังติดปัญหาติดขัดอะไรอยู่หรือไม่ค่ะ คำถาม ต่อมานะคะ เอ่อข้อที่หกหรือเจ็ดไม่แน่ใจ เรื่องเครื่องบินตกก็มีเพื่อนหลายคนที่ถามแล้วนะคะ ต่อมาค่ะข้อที่เจ็ดนะคะเอ่อเรื่องในทัฟฟี่ฟองดูค่ะคือเข้าใจว่าในกรุงเทพมหานครเนี่ยเวลาประชาชนส่งส่งมาผ่านมาหน่วยงานเนี่ยเออผ่านผ่านทัฟฟี่ฟองดูเนี่ยมันก็จะมาที่หน่วยงานของเอ่อสน.ด้วยเนาะทีนี้มีบางสน.นะคะที่เอ่อเรียกว่าใช้การ Photoshop หรือว่าการตัดต่อเนี่ยในการแก้ไขปัญหาแล้วก็ส่งกลับมา ดิฉันไม่แน่ใจว่าทั้งหมดเนี่ยมีกี่สน.เนาะแต่อันที่เคยเป็นข่าวแล้วก็มีมีรูปออกมาเนี่ยก็คือเอ่อสน.ทองหล่อนะคะแล้วก็แถวแถวคลองเตย แล้วก็สำนักงานเขตคลองเตยเนี่ยก็ต้องออกมาชี้แจงเนาะว่าเขาไม่ได้เป็นคนเอ่อไม่ได้เป็นคนรับผิดชอบนะเป็นเป็นเป็นสน.แล้วก็ทีนี้เนี่ยอยากจะสอบถามว่า เข้าใจว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะจะใหญ่เกินกว่าท่านผบตรจะตอบท่านอาจจะให้ให้คนที่ดูแลในกรุงเทพมหานครตอบก็ได้นะคะว่าในเรื่องนี้เนี่ยได้มีการกำชับผู้ใต้บังคับบัญชาหรือว่าสนทั่วกรุงเทพมหานครไหมนะว่า หรือว่ามีการชี้แจงไหมว่าในในในข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมันยังไงแล้วก็ต่อมาคือจะมีมาตรการในการจัดการกับเจ้าหน้าที่ที่คือเข้าใจว่าบางทีก็อาจจะรีบหรือว่ามันมันคงมีมันคงมีอะไรอะไรในในเหตุผลที่ท่านทำเนาะแต่ว่าจะจะทำยังไงให้ทำงานที่ที่ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้อย่างตรงไปตรงมานะคะไม่ไม่ใช้ Photoshop หรือว่าไม่ใช้ เอ ไอ แล้วก็จะมีวิธีการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้ได้อย่างไรนะคะ แล้วก็ คำถามที่น่าจะแปดนะคะคือปีนี้เนี่ย เข้าใจว่า งบประมาณที่อยู่ในแผนเกี่ยวกับการค้ามนุษย์เนี่ยเพิ่มเติมขึ้นซึ่งก็ก็ก็ดีนะคะที่ท่านได้รับงบประมาณเพิ่มเติมมากขึ้นแต่ว่า เอ่อเป้าหมายเนี่ยเข้าใจว่าอยากที่จะให้ประเทศไทยเนี่ยได้รับอันดับการจัดการค้ามนุษย์ให้อยู่ใน tier หนึ่งแต่ว่าเราก็ไม่ดีขึ้นนะเราเราอยู่ tier สองเนี่ยมาสามปีติดกันแล้วอยากจะสอบถามว่าในปีนี้ที่ท่านได้งบประมาณเพิ่มมากขึ้นเนี่ย ท่านมีแผนยังไงในการใช้งบประมาณนี้ให้ให้ให้เราเนี่ยขยับไปอยู่ใน tier ที่ดีขึ้นได้นะคะ แล้วก็คำถามน่าจะข้อที่เก้านะคะในแผนบูรณาการ จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมีของงบประมาณมาเล็กๆก็คือแปดแสนก็ไม่เล็กนะคะเกือบล้าน อยากจะสอบถามว่าอันนี้เนี่ยที่บอกว่าขอมาผลิตสื่อเนี่ยขอมา ผลิตสื่อแบบไหนนะคะเป็นคลิปสั้นหรือว่า จะจะทำจะทำในรูปแบบไหนนะคะอยากอยากจะขอดูตัวตัวอย่างหรือว่า มีความตั้งใจอย่างไรนะคะแล้วก็สื่ออันนี้เนี่ยจะ ผลิตเพื่อสื่อสารอะไรนะคะเพราะว่าเข้าใจว่าไปดูงบในปีที่แล้วเนี่ยก็ไม่ได้มี ขอในการผลิตสื่อมา แล้วก็ ข้อที่สิบนะคะ มีข้อข้อที่สิบเนี่ยมีงบประมาณที่ตั้งมาในในเขตพื้นที่บางบอนเนี่ยคือเข้าใจว่าตรงนั้นจะมีตำรวจม้านะคะปีนี้ขอมาสี่สิบห้าล้านในการที่จะปรับปรุงอันนี้ที่ฉันอยากอยากจะสอบถามคือจริงๆก็ไม่เคยเข้าไปถามนะคะว่าตำรวจม้าเนี่ยทุกวันนี้คือภารกิจของตำรวจม้าเนี่ยเอ่อทำอะไรบ้างแล้วก็ ความจำเป็นเร่งด่วนในการที่ต้องตั้งงบประมาณสี่สิบล้านเนี่ยไปไปไปเรียกว่าปรับปรุงก่อสร้างเนี่ยนะคะเอ่อมีความจำเป็นเร่งด่วนยังไงแล้วก็ เอ่อเข้าใจว่าคือ ดิฉันนึกไม่ออกอะเนาะอาจจะอยากให้ท่านเล่าให้ฟังหน่อยว่าเอ่อตำรวจม้าคือคือมีภารกิจหน้าที่ใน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 การทำอะไรในการทำนุบำรุง ทุกสุขของประชาชนยังไงนะคะ แล้วก็ข้อที่สิบเอ็ดนะคะข้อสังเกตในในที่เอ่อปีที่แล้วที่วิสามัญส่งให้ท่านเนี่ยดิฉันอยากจะสอบถามว่ามันมีเรื่องหนึ่งก็คือที่ถาม โครงการหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะที่ขอเงินสนับสนุนจากกสทชเนี่ยเอ่อสิบ เอ่อ เจ็ดพัน ล้านนะคะ ทีนี้เป็นโครงการที่ดำเนินมา หก ปีแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้ดำเนินการยังยังไม่ยังไม่เสร็จนะเนาะทีนี้ฉันอยากจะสอบถามว่าไอ้งบประมาณตรงนี้ค่ะคือดิฉันได้อ่านเนาะที่ที่ที่ท่านตอบกลับมาแต่ว่ามันยังไม่ค่อยเข้าใจว่าไอ้งบตรงนี้เนี่ยคือสุดท้ายแล้วมันพับไปหรือว่ามันจะต้องตั้งเพิ่มหรือว่ามันมันมันยังไงนะคะคือโครงการนี้จะดำเนินการต่อไหมแล้วก็ในในสมัยของท่านเนี่ยท่านจะผลักดันให้มันเกิดขึ้นได้ได้ได้สำเร็จไหมหรือว่าสุดท้ายเนี่ยมันมันจะหยุดไปนะคะแล้วก็คือถ้ามันหยุดไปเนี่ยไอ้งบที่เหมือนกับขอมาแล้วเนี่ยมันจะมันจะเหมือนกับเอ่อเราตำน้ำพริกละลายแม่น้ำไปหรือเปล่านะคะก็อยากจะขอความชัดเจนต่อมา